ครับท่านผู้ชมพบกับเล่าความตามอดีตนะครับ ขึ้นภาพกันแบบนี้เลยชัดๆแบบนี้เชื่อว่าหลายคนนั้นรู้จักนักร้องคนนี้แน่นอนเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานนี้เองนักร้องคนนั้นก็คือผ่องศรีวรนุชนะครับซึ่งต้องบอกว่าผ่องศรีวรนุชนั้นเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งคนแรกเลยนะครับผลงานนี้แอดมินไม่ต้องพูดถึงเลยว่าผ่องศรีวรนุชมีความสามารถเรียกกันว่าทุกด้านเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการร้องเพลงนี้ผ่องศรีวรนุชมีน้ำเสียงที่เรียกกันว่าใครฟังแล้วกินอกกินใจเป็นอย่างยิ่งกับเพลงที่ผ่องศรีวรนุชร้องและมีน้ำเสียงที่ร้องเสียงสูงได้เป็นอย่างดีเรียกกันว่าไม่ขาดตอนเลยแบบนั้นแม่แอดมินก็อยากเปิดให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าแอดมินไม่สามารถนำเพลงมาเปิดได้เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์หลายคนก็อาจจะเห็นใน YouTube ที่มีเพลงต่างๆเข้ามาต้องบอกว่าสมัยก่อนนั้นไม่เข้มงวดเหมือนในตอนนี้สามารถเอาเพลงต่างๆไปเปิดไปลงได้แต่เดี๋ยวนี้ยิ่งสองปีหลังจนกระทั่งปีนี้ต้องบอกเลยว่า YouTube เข้มงวดมากเลยไม่สามารถนำเพลงไปเปิดได้ไม่ใช่แอดมินไม่อยากเปิด มันเปิดไม่ได้มันไม่สามารถเอาลงได้จริงๆให้ท่านผู้ชมเข้าใจกันแบบนี้ก็เลยต้องบอกว่าอ่ะลองไปฟังใน YouTube ดูเพลงนั้นเพลงนี้ซึ่งเขาลงไว้เก่าแล้วก็สามารถที่จะฟังได้เพราะฉะนั้นเพลงของผ่องศรีวรนุชก็เหมือนกันมีเพลงเพราะๆเรียกกันว่าเยอะแยะไปหมดยกตัวอย่างอย่างเช่นด่วนพิศวาสกอดหมอนนอนหนาววิมานในฝันคนสุดท้ายสาวเหนือเบื่อรักฝนหนาวสาวครวญคืนนี้พี่นอนกับใครโอ้โหเรียกกันว่าเยอะไปหมด รวมกระทั่งเพลงเศร้าๆอย่างฝากดินหรือไม่ก็บาหัวใจเพลงน้อยใจรักอีกด้วยเพลงช้าๆก็จะเป็นเพลงน้องเป็นคนรักที่เท่าไหร่แล้วเพลงเร็วล่ะเพลงเร็วก็มีเยอะแต่แอดมินชอบอยู่เพลงหนึ่งก็คือเพลงเอียงแก้มคอยนี่แหละที่ผ่องศรีวรนุชร้องได้ดีมากเลยหลังๆนี้ก็มีนักร้องใหม่ๆเอาไปร้องด้วยเอียงแก้มคอยท่านผู้ชมนั้นสามารถเปิดฟังกันได้แอดมินก็เลยต้องมาพูดถึงประวัติของผ่องศรีวรนุชนิดนึงกับเรื่องราวต่างๆเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันมีเยอะเหลือเกินผ่องศรีวรนุชนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่เกิดที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเกิดวันที่ห้ามิถุนายนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย แปดสิบสอง ชีวิตนั้นครอบครัวก็ยากจนนะครับขอพ่อแม่จะมาหากินแบบที่เรียกกันว่า ไปตายเอาดาบหน้าก็เลยได้ไปอยู่กับคณะละครเร่คณะหนูสุวรรณประกาศเรียกกันว่าไปอยู่ที่นั่นก็เลยสามารถที่จะได้ร้องเพลงได้ก็ขึ้นไปร้องเพลงหน้าเวทีนี้แหละแต่ว่าอยู่ที่นั่นในวงก็มีการที่เรียกกันว่ามีความอิจฉาซึ่งกันและกันในคณะก็มีการที่ลงไม้ลงมือกันด้วยสุดท้ายแล้วผ่องศรีนี้ก็โดนเรียกกันว่าโดนทำร้ายร่างกายเกือบตายเลยแต่สุดท้ายแล้วก็จบกันด้วยดีผ่องศรีก็ไม่ได้เอาเรื่องมาตอนหลังนี้ต้องบอกว่าชีวิตรุ่งโรจน์ขึ้นเพราะว่า มาอยู่กับวงสุรพลสมบัติเจริญวงนี้ก็ทราบๆกันอยู่ครูสุรพลสมบัติเจริญนั้นมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะไปหมดผ่องศรีวรนุชก็เป็นนักร้องหญิงในวงนี้แล้วก็ได้บันทึกเสียงเพลงเพลงแรกในชีวิตก็คือเพลงหัวใจไม่มีใครครองเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เรียกกันว่าก็โด่งดังอยู่ในฐานะเป็นนักร้องอยู่ในวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญก็อยู่กันมายาวเลยที่สำคัญก็คือว่าได้ร้องเพลงแก้ที่ครูสุรพลสมบัติเจริญร้องอยู่ก็จะมีการที่จะแต่งเพลงแก้กับสุรพลผ่องศรีวรนุชก็จะเป็นคนร้องเพลงแก้กับครูสุรพลสมบัติเจริญเรียกกันว่าหลายคนนั้นคงรู้จักกันแน่นอนชีวิตครอบครัวของผ่องศรีวรนุชก็ต้องบอกว่าก็ไม่ราบรื่นเหมือนกันนะครับเคยใช้ชีวิตคู่อยู่กับวัลลภวิชุกรก็ไม่ประสบความสำเร็จก็มาอยู่กับเทียนชัยสมยาประเสริฐเป็นนักร้องนักประพันธ์เพลงลูกทุ่งชื่อดังก่อนที่สุดท้ายแล้วก็ต้องแยกจากกันไปมาตอนหลังก็ใช้ชีวิตคู่อยู่กับบราเชนเรืองเนตรเป็นนักดนตรีชื่อดังจนบราเชนนั้นเสียชีวิตไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยที่ไม่มีทายาทบั้นปลายชีวิตของผ่องศรีวรนุชนั้นก็อย่างที่ทราบๆกันอยู่เป็นข่าวกันอยู่เรียกกันว่าตอนนั้นก็รับงานเป็นครั้งเป็นคราวช่วยกิจการงานกุศลต่างๆที่เป็นสาธารณประโยชน์ซึ่งเจ้าตัวได้สร้างพิพิธภัณฑ์ผ่องศรีไว้เพื่อจัดแสดงประวัติความเป็นมาและก็รางวัลทรงเกียรติต่างๆซึ่งสถานที่นั้นอยู่ที่พุทธมณฑลสายห้า ทางด้านความบันเทิงนั้นผ่องศรีวรนุชแสดงหนังหลายเรื่องเลยนะครับปี สองพันห้าร้อยแปด แสดงเรื่องศึกเสือไทยหลังจากนั้นแล้วก็มีจำปาทองน้องนางบ้านนาลมรักทะเลใต้หาดทรายแก้วไอแดงแล้วก็สุดท้ายคือ มนต์เพลงลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม ปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบห้า ในส่วนเรื่องรางวัลนี้ต้องบอกว่าได้รับรางวัลมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นรางวัลพระราชทานแผ่นเสียงทองคำถึงสองครั้ง ได้รับจากพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มีรางวัลเสาอากาศทองคำสามปีซ้อน เรียกว่าได้หลายอย่างเลย มีรางวัลพระราชทานศิลปินแห่งชาติอีกด้วย รางวัลบุคคลทรงคุณค่าวงการบันเทิงสาขาดนตรี ในปี สองพันสิบห้า นี่แหละ ก็จะบอกว่าได้รับรางวัลเรียกกันว่าเยอะแยะไปหมด รวมกระทั่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผ่องศรีวรนุชได้รับก็คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรียกกันว่าถือเป็นนักร้องที่ต้องยอมรับว่า มีความสามารถจริงๆในสมัยนั้น นี่คือข้อมูลต่างๆของผ่องศรีวรนุช เรียกกันว่าในด้านของเสียงเพลงนั้นมีเพลงมากมาย แต่วาระสุดท้ายของผ่องศรีวรนุชก็ทราบๆกันอยู่นะครับ ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปที่ผ่านมานี้เอง เพราะว่าบั้นปลายชีวิตของผ่องศรีนั้นมีอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดและเข้ารักษาที่โรงพยาบาล แต่สุดท้ายแล้วผ่องศรีวรนุชก็เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอง ก่อนสงกรานต์นี้แหละ อายุก็ประมาณ แปดสิบห้า ปี นี่คือที่มาที่ไปทั้งหมดของราชินีเพลงลูกทุ่งผ่องศรีวรนุช แต่แอดมินจะมาเล่าเรื่องของผ่องศรีวรนุชที่เกิดขึ้นที่ทำให้ผ่องศรีวรนุชนั้นเรียกกันว่าโกรธเป็นฟืนเป็นไฟกันเลย ไม่ใช่โกรธเล่นๆนะครับ โกรธกันจริงๆเลย เรื่องนั้นเกิดในวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญนี่แหละ เพราะว่าอย่างทราบๆกันอยู่นะครับ สุรพลสมบัติเจริญกับผ่องศรีวรนุชนั้นจะร้องเพลงแก้กัน สุรพลสมบัติเจริญนั้นได้แต่งเพลงลืมไม่ลง เรียกกันว่าเพลงนี้หลายคนรู้จักกันแน่ที่สุรพลสมบัติเจริญร้องไว้ดีมาก แต่ว่าผ่องศรีวรนุชก็ทำเพลงแก้คือเพลงไหนว่าไม่ลืม เรียกกันว่าต้องยอมรับเลยนะครับว่าเพลงนี้ดังจริงๆเลย โดยเฉพาะความดังของเพลงไหนว่าไม่ลืมเนี่ย มันฉุดเพลงของสุรพลดังไปด้วย เพราะว่าเหมือนกับเป็นเพลงแก้กัน สุรพลสมบัติเจริญก็เลยร่วมงานกับผ่องศรีวรนุชแล้วก็แต่งเพลงให้ร้อง กลายเป็นนักร้องคู่ขวัญกันร้องเพลงแก้กันเรียกกันว่าตอนนั้นดังจริงๆเลย ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสุรพลสมบัติเจริญเกิดไอเดียใหม่ขึ้นมาในการที่จะพัฒนาการร้องเพลงหน้าเวที ที่จะออกเป็นรูปแบบละครเพลงเป็นการแสดงละครแล้วก็ใส่เพลงลงไปด้วยมีสุรพลกับผ่องศรีวรนุชนี่แหละเป็นผู้แสดงหลักแล้วก็มีนักร้องประกอบต่างๆเรียกกันว่าเข้ามาแทรกกลายเป็นดาราประกอบไปในขณะนั้นทำให้เป็นนิมิตใหม่แล้วแฟนเพลงนั้นถูกอกถูกใจนี่เป็นที่มาทำให้ผ่องศรีวรนุชกับสุรพลสมบัติเจริญนั้นผิดใจกันอย่างรุนแรงที่สุรพลสมบัติเจริญทำให้ผ่องศรีวรนุชร้องไห้แล้วก็ จำไปจนตายเพราะในการแสดงละครนั้น ผ่องศรีวรนุชโดนสุรพลสมบัติเจริญ ตบหน้าแบบจริงๆในการแสดงรวมกระทั่งนางอิจฉานั้นได้กระทืบผ่องศรีวรนุชแล้วกระทืบพลาดจนกระทั่งผ่องศรีวรนุชได้รับบาดเจ็บละครเพลงนี้ก็คือเพลงเกี่ยวกับผัวผัวเมียเมียคือเพลงน้ำตาเมียหลวงแล้วก็น้ำตาผัวซึ่งมาแสดงละครประกอบในเรื่องนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าในเรื่องนั้นมีการแสดงที่สุรพลไปมีเมียน้อยผ่องศรีเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านเฝ้ารอที่สามีจะกลับมาแต่กลายเป็นว่าสามีกลับมาแล้วพาผู้หญิงซึ่งเป็นเมียน้อยกลับมาด้วยเมื่อผ่องศรีซึ่งแสดงเป็นภรรยาออกมาหาสามีแต่กลายเป็นว่าสามีนั้นออกมาด่าทออย่างรุนแรงแล้วก็ลงไม้ลงมือตอนลงไม้ลงมือในการแสดงเนี่ยสุรพลสมบัติเจริญได้ตบผ่องศรีวรนุชตอนตบนั้นเรียกกันว่าโดนเต็มๆเลยแบบนั้นแล้วก็มีเมียน้อยคือนางอิจฉาเนี่ยตอนนั้นชื่อว่าวันธนาสังกังวานเป็นนักร้องในวงสุรพลเนี่ยเล่นบทเป็นเมียน้อยในเรื่องนะครับวันธนาต้องถีบผ่องศรีล้มลงไปแล้วยังลากไปอีกด้วยเรียกกันว่าแสดงกันถึงบทมากๆในขณะนั้นดูสมจริงสมจังที่สำคัญก็คือว่า รองเท้าส้นสูงของวันธนานั้นที่ถีบผ่องศรีวรนุชกลับกลายเป็นว่าเวลาถีบนั้นได้ย้ำลงไปในตัวของผ่องศรีทำให้มันทิ่มไปในเนื้อเนื่องจากว่าวันธนานั้นถีบลงไปแล้วย้ำไปอีกด้วยทำให้ผ่องศรีนั้นบาดเจ็บเรียกกันว่าสมบทบาทจริงๆผ่องศรีวรนุชโกรธที่สุดก็คือว่าสุรพลสมบัติเจริญซึ่งแสดงเป็นสามี ตบผ่องศรีวรนุชแบบเต็มๆเลยเรียกกันว่าไม่ได้เป็นตามที่ซ้อมกันเอาไว้ว่าถ้าตบทางนี้จะต้องหันไปทางนั้นแบบนั้นแต่กลายเป็นตบจริงๆตบโดนด้วยพอสุรพลสมบัติเจริญเล่นจริงๆ อินไปตามบทนะครับลืมไปก็เลยตบโดนผ่องศรีวรนุชหลบไม่ทันหลบไปคนละที่ตบไปคนละแบบคนละทางกันเรียกกันว่าตบเนี่ยเสียงดังได้ยินชัดเจนจนผ่องศรีวรนุชเนี่ยหน้าบวมขึ้นมาเมื่อเข้าไปหลังเวทีเนี่ยก็ร้องไห้ใหญ่เลยที่สำคัญก็คือว่าเข้าไปต่อว่าสุรพลสมบัติเจริญเรียกกันว่าพูดกันแบบไม่ดีแอดมินไม่สามารถที่จะ พูดตามนั้นเอามาลงใน YouTube ได้เอาเป็นว่าผ่องศรีวรนุชไปว่าครูสุรพลสมบัติเจริญแบบนั้นเลยเรียกกันว่าถึงกับด่าโดยบอกว่าทำไมเล่นจริงแบบนี้เจ็บนะอะไรแบบเนี้ยหน้าตาเนี่ยบวมหมดเลยแล้วจะไปร้องเพลงได้อย่างไรหนูไม่ร้องหนูไม่เอาแล้วหนูเจ็บสุรพลสมบัติเจริญก็ไม่ได้ขอโทษนะครับแต่หันกลับไปด่านักร้องที่ชื่อวันธนาแทนที่บอกว่าไปเล่นกับเขาจริงๆแบบนั้นได้อย่างไรแต่ผ่องศรีวรนุชก็หันกลับมาบอกว่าพี่นั่นแหละที่เล่นจริงแต่จริงๆเขาไม่ได้พูดแบบนี้นะครับพูดหยาบกว่านี้อีกก็ถือว่าครั้งนั้นผ่องศรีวรนุชบาดเจ็บเนื้อนั้นทะลุแล้วก็มีบาดแผลเกิดขึ้นด้วยแต่ว่าละครเพลงของสุรพลสมบัติเจริญที่ผ่องศรีวรนุชแล้วก็นักร้องแสดงอยู่นั้นต้องบอกว่ากลายเป็นคนดูนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากก็แสดงอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งหลังจากนั้นก็ไม่ได้แสดงอีกเลยเพราะว่าตัวเองนั้นก็ออกจากวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญในช่วง สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยห้า แต่ว่าทางสุรพลสมบัติเจริญทางวงนั้นก็ยังมีแสดงละครเพลงแล้วก็เอาตัวเองนั้นเป็นตัวเอกเหมือนเดิมรวมกระทั่งยังร้องเพลงปกตินี่คือชีวิตของผ่องศรีวรนุชนะครับที่จริงอ่ะมันมีเยอะมากๆแอดมินมาสรุปแล้วเล่าให้ท่านผู้ชมนั้นได้ฟังกันแต่ก็ต้องโฟกัสไปที่เพลงของผ่องศรีวรนุชนั้นต้องยอมรับว่าสมกับเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งคนแรกแบบนั้นเลย เล่าความตามอดีตก็เลยมาเล่ามาพูดมาคุยย้อนรอยให้ท่านผู้ชมนั้นได้ฟังกันใครอาจจะมีเรื่องราวต่างๆเคยที่รู้จักเคยไปดูหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะพูดคุยกับเล่าความตามอดีตได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ